สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมเหมือนเดิมนะฮะอันจากโชว์รูมรถยนต์มือสอง ปฏิพัทธ์ออโต้นะครับ ก็ในสำหรับคลิปนี้ มามีเป็นตัวรถหัวเดี่ยวเข้าใหม่ครับ อยากจะให้ทุกคนได้ดูนะฮะ เพราะว่ามันเหมาะสำหรับในทุกการใช้งาน คือเราต้องบอกก่อนนะฮะ ส่วนใหญ่เนี่ยรถที่อยู่ในจำพวกนี้ อย่างบางรุ่นเราอาจจะเห็นกันแบบหลากหลายค่อนข้างที่จะเยอะแต่ในบางแบบมันมีน้อยมากๆ เพราะว่าในบางโชว์รูมมันไม่มีตัวรถสต็อกไว้อยู่ในโชว์รูมนั้นๆ สายทานสำหรับตัวการผลิตมันออกมาค่อนข้างที่จะน้อยด้วย ทำมาเป็นเหมือนแบบมี pre-order ประมาณนี้ ก็แนะนำครับ Toyota Hilux REVO สองจุดสี่ ENTRY รถปี ยี่สิบสอง ไมล์ หมื่นสี่พัน หัวเดี่ยวเกียร์ออโต้ เน้นย้ำนะฮะว่าเกียร์ออโต้นะครับแล้วคุณได้รถแบบไหน คุณได้ปี สองพันยี่สิบสอง นี่คือรถในปัจจุบันตอนนี้ ที่น่าจะมีแค่ที่เราที่เดียวที่มีและใหม่สมกับตัวปีรถนะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นสีขาวเดิมจากโรงงาน ไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำ ไม่มีน้ำท่วม ไม่มีจมน้ำ ไม่มีตัดต่อผิดกฎหมาย เดิมๆทั้งคัน warranty ศูนย์เหลือ warranty ร้านมีให้ มาดูตัวเครื่องยนต์กันบ้างครับ มันก็จะเหมือนรีโวปกติทั่วไปแบบธรรมดานี่แหละแต่สิ่งหนึ่งที่มันไม่ธรรมดานั่นคือมันได้เป็นตัวเกียร์ออโต้นะครับ ออโต้กับตัวเกียร์ธรรมดาเนี่ยเราย้อนกลับไปดูในใบเบอร์ชัวร์ของรถป้ายแดงเนี่ยราคามันจะแตกต่างกันค่อนข้างที่จะเยอะ อาจจะอยู่ในหลักแสนต้นๆ หรือว่าอยู่ในหลักหมื่นเกือบแสนแบบนี้มันก็มี แล้วแต่ละที่ด้วยเขาจะมีมาจง margin อะไรพวกนี้ก็ว่ากันไป แต่ก็ต้องบอกก่อนว่านั่นคือรถเปล่า แต่ของเราคือรถที่พร้อมใช้แน่นอนนะครับเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ลิตรนะฮะ ในรหัส สอง จี ดี สติกเกอร์มอกไม่มีแล้วนะครับ เหลือแผ่นเพจอยู่แค่ตัวเดียว แล้วก็รอยปั๊มอาร์คใต้ฝากระโปรง คำว่าโตโยต้าอยู่ในตำแหน่งเดิม น็อตไม่มีรอยขยับขันไขแกะออกมาทำสีนะฮะ แล้วก็ตัวเครื่องยนต์เนี่ย มันจะเป็น สองจุดสี่ ลิตร ที่มีการเปลี่ยนเพิ่มเติมขึ้นมา ก็คือจะเป็นตัวระบบหัวฉีด Direct Injection แบบ ไอ อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าครับ แรงบิดขยับขึ้นมาจาก สามร้อยสี่สิบสาม เป็นตัว สี่ร้อย นิวตันเมตร โคตรแรงนะครับ ส่วนการวางตำแหน่งของอัตราสปีดเนี่ยจะอยู่ที่ หก เกียร์เหมือนเดิม มีโหมด shift up shift down มาให้ในตัวนะฮะ แล้วก็ หนึ่งสอง เนี่ยสำหรับอย่างรถเกียร์ออโต้ทั่วไป ถ้าเกิดเราเคยใช้นะตัวสูงหรือว่าจะเป็นตัวเตี้ยหรือว่าจะเป็น cab เนี่ยมันจะ lightweight ใกล้เคียงกันนะครับแต่ถ้าเกิดจะเอาไปเปรียบเทียบตัวขับสี่มันอาจจะเป็นไปไม่ได้เพราะว่าพวกนั้นมันจะเป็นเครื่องยนต์ จี ดี Super Power ก็จะเป็นในอีกแบบหนึ่งนะครับตรงนี้มันไม่ได้เหมือนกันแต่ถ้าเกิดอย่างตัวเตี้ยสี่ประตูเกียร์ออโต้ cab ตัวเตี้ยเกียร์ออโต้อะไรพวกนี้อยู่ในไลท์เดียวกันเลยนะครับอัตราทดใกล้เคียงกันมากนะฮะคราวนี้เรามาดูตัวด้านข้างกันบ้างนะครับต้องบอกก่อนว่ารถเพิ่งล้างเสร็จ อย่ามาดูตรงนี้ ไม่จำเป็นเราต้องดูตรงนี้อันนี้จำเป็นเพราะว่าอะไรครับสำหรับตัวรถเนี่ยเราไม่ได้ให้แม็กมันวิ่งงานเราให้รถมันวิ่งงานอันนี้คือจุดสำคัญถามว่าทำไมถึงต้องพูดดักลมไว้แบบนี้เพราะว่าสำหรับคุณลูกค้าบางท่านอาจจะเป็นคุณลูกค้าเพิ่งเข้ามารับชมใหม่เขาเห็นล้อแบบนี้ไม่แถมล้อแม็กให้บางทีไม่ซื้อเกิดขึ้นได้ตรงนี้เราแถมให้อยู่แล้วจะเอาเป็นแม็กสี่วงแม็กคู่หน้าล้อหลังกระทะผ่าวิ่งเยอะวิ่งน้อยเสริมนงเสริมแหนบก็ว่ากันไปนะครับส่วนภาษีเนี่ยมันเป็นหกหกเดือนมิถุนาถ้าเกิดใกล้หมดเดี๋ยวเราก็จะต่อเป็นตัวหกเจ็ดให้นะครับคราวนี้พามาดูตัวด้านในกันบ้าง อันนี้ถือว่าเป็นอีกแบบหนึ่งที่หลายคนอยากได้ ไม่ใช่ว่าไม่มีนะฮะมีนะครับหลายคนเขาอยากได้แบบนี้คือจะเป็นตัวเบาะแยกห้าสิบต่อห้าสิบ เบาะแยกห้าสิบต่อห้าสิบเนี่ยมันจะเป็นเฉพาะเกียร์ออโต้เท่านั้น เน้นย้ำนะฮะว่าเบาะแบบห้าสิบต่อห้าสิบจะเป็นเฉพาะเกียร์ออโต้เท่านั้นเกียร์ธรรมดาไม่มี ภายใน Airbag สามใบครับจอทัชสกรีนขนาดแปดนิ้ว Android Auto Apple CarPlay เชื่อมต่อบลูทูธเล่นเหมือนกับจอตัวท็อปทั่วไป สำหรับหัวเดี่ยวเนี่ยการใช้งานตัวมัลติมีเดียเนี่ย Revo ถือว่าเยอะที่สุดสำหรับตอนนี้ถ้าเกิดนับรวมกันในรถแบรนด์ตลาดนะครับหรือว่ารถใช้งานที่เราเห็นกันแบบหลักๆก็ขอเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าไมล์หมื่นสี่ แล้วก็น่าจะมีใหม่ที่สุดตอนนี้ที่ร้านเราร้านเดียวนะครับส่วนตัวล้อหลังอันนี้ก็อย่างที่ได้มีการบอกไป เราจะเปลี่ยนนู่นสับนี่อะไรพวกนี้ได้เลยแต่ช่วงล่างเนี่ยคือมันมาเดิมๆไม่ได้มีการทำอะไรเพิ่มเติมนะครับ รถมันเพิ่งล้างเสร็จจริงๆนะฮะ ถามว่าทำไมเราถึงต้องเอามาทำในสภาพแบบนี้ก่อน เพราะว่ามันเป็นความต้องการในตลาดสูงไงครับ สำหรับคนที่ซื้อหรือว่าคนที่กำลังเลือกซื้อเขาต้องการแบบนี้กันเยอะ อันไม่สามารถเอาหลังบ้านมาให้ดูได้แต่เราเห็นใน inbox เราเห็นใน ไลน์ แอดเราเห็นในการโทรเข้ามาสอบถามตัวนี้ครึ่งต่อครึ่งเลยอันนี้คือเรื่องจริงแต่มันจะขาดช่วงมาค่อนข้างที่จะนานเพราะว่ารถมันไม่มีอันนี้ต้องยอมรับนะครับแต่พอเราเราได้มาเนี่ยเราก็จะได้แบบป้ายแดงเลยนะ สภาพแบบใกล้เคียงกับป้ายแดงเลยคือสวยใหม่กิ๊บเลยไร้ตำหนินะครับแล้วก็ด้านท้ายนะฮะฝาท้ายเดิมโลโก้ทุกอย่างอยู่ครบตัวโคมไฟท้ายนะครับสายกิ๊กไฟเลี้ยวไฟเบรกใช้งานได้ตามปกติ มันจะมีอยู่ตัวหนึ่งที่หลายคนเข้าใจผิด สำหรับปี สิบห้า ปี สิบหก มันจะมีตัดหมอกหลังนะครับ ลองไปสังเกตกันดีๆนะ แต่ถ้าเกิดอย่างตัว สิบแปด สิบเก้า จนถึงปัจจุบันไม่มีตัดหมอกหลัง อันนี้ต้องลองดูกันดีๆนะครับ แล้วก็ด้านหลังตู้มีฟิล์มกันรอยสีฟ้า เส้นกันสะท้อนแสงสีเหลือง ไฟหรี่ไฟเลี้ยวด้านบนติดหมดทุกดวงนะครับ ตู้เนี่ยจะมีขนาดความสูงให้เลือกเมตรห้าสิบ เมตรแปดสิบ สองเมตร สองเมตรสิบ สองเมตรสามสิบ สองเมตรห้าสิบ หรืออาจจะเป็นนอกเหนือจากนี้สามารถ request ได้ สามารถกำหนดโจทย์ได้ มันไม่ใช่แค่ว่าต้องเป็นอย่างนี้อย่างเดียว ทุกอย่างครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอุปกรณ์ของตัวรถ หรือว่าการจัดไฟแนนซ์สามารถพลิกแพลงได้หมด หรือจะเป็นตัวโปรโมชั่นก็ตามแต่ เอาให้มันเหมาะสมกับการใช้งานของเราให้ดีที่สุด ซื้อครั้งเดียวแต่คุ้มค่าเป็นระยะเวลานาน ต้องซื้อกับที่ร้านปฏิพัทธ์ออโต้เท่านั้น คราวนี้ตัวนี้ครับ คุณผู้ชมฮะ ตัวนี้นะครับเราตั้งราคาขายไว้ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท สามารถเปรียบเทียบได้นะครับ search ใน Google search ในอินเทอร์เน็ตอะไรพวกนี้แล้วแต่ดูราคาเป็นตัวปัจจุบันก็ได้แล้วแต่ อันนี้คือเรามองให้เห็นถึงความเปรียบเทียบว่าอย่างรถหนึ่งคันเนี่ยราคาอยู่มาเท่านี้และเป็นตัวรถเปล่า และรถอีกหนึ่งคันเนี่ยราคาอยู่แบบนี้ และได้เป็นรถที่พร้อมใช้งานทั้งหมดแล้ว อันนี้มันเลือกได้ง่ายครับ ว่าแบบไหนที่มันครบและแบบไหนที่มันประหยัดในเรื่องของทุนเรามากกว่า นั่นคือคันนี้ต้องยอมรับนะครับ คราวนี้เนี่ยออกรถก่อน สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้มีโปรโมชั่นให้นะครับ หนึ่ง เราจะช่วยลูกค้าผ่อนค่างวด หก เดือน สอง การจดทะเบียนลงเล่ม แม็กใหม่ยางใหม่ และจัดทรงตัวรถ เสริมแหนบล้อหลังกระทะผ่ายาง เอ็กซ์ ซี ดี ได้ทั้งหมด สาม ภาษีพรบเดี๋ยวตรงนี้เราจัดการดำเนินการให้นะครับ ที่เหลือเนี่ยอยากได้แบบไหนเพิ่มเติมยังไงก็สามารถมาคุยกันหลังไมค์ได้ เพราะว่าตรงนี้รายละเอียดแบบหลักๆในคลิปนี้คือจบแล้ว ที่เหลือเนี่ยขึ้นอยู่การตัดสินใจ ถ้าเกิดเราเริ่มนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ เรามีสิทธิ์ในการเห็นคลิปนี้ เรามีสิทธิ์ในการโทรก่อน รีบจองนะฮะ รถมันหายากจริงๆ เพราะนั้นฝากไว้ด้วยสำหรับ Revo สองจุดสี่ เกียร์ออโต้นะครับ สำหรับในคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ และเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ